สวัสดีครับ ผมสากล inspector ตรวจสอบคุณภาพงานก่อสร้าง สำหรับคลิปนี้จะมานำเสนอเรื่อง วิธีการตรวจเช็ค ว่า ปลั๊กไฟ ภายในบ้าน ช่างได้ติดตั้ง สายกาวไว้หรือไม่นะครับ โดยปกติตัวปลั๊กไฟ ก็จะมี 3 เส้นนะครับ ภายในตัวปลั๊ก ก็คือมี สายลาย สายนิวตัน และสายกาวนะครับ เราจะทราบได้อย่างไรว่า ช่างได้ทำการ ติดสายทั้ง 3 เส้นครบนะครับ ผมจะใช้ตัว เครื่องมือ ในการตรวจเช็คนะครับ ตัวนี้ สามารถ หาซื้อได้ ตาม แอปขายของออนไลน์ทั่วไปนะครับ เมื่อเราเสียบตัวนี้เข้าไป ด้านหลัง ของปลั๊กไฟนะครับ ก็ ง่ายๆ มันจะมีไฟขึ้น อยู่ 3 จุดนะครับ และก็จะมีตัวค่าบอกอยู่ ว่า ถ้า หลอดไฟเส้นไหนติดขึ้นมา ความหมายคือยังไงนะครับ สำหรับอันนี้ก็คือ ถ้า หลอดไฟติด 2 หลอด นะครับ จากด้านซ้ายและหลอดกลาง ก็คือปกตินะครับ แต่ถ้ามีปัญหา ตัว หลอดไฟก็จะขึ้นมานะครับ ให้เราสามารถตรวจสอบดูได้นะครับ ไม่ยากนะครับ ง่ายๆนะครับ เสียบเข้าไปที่ปลั๊กไฟบ้านเรานะครับ จากนั้นก็รอ นะครับ ไฟขึ้นมา 2 เส้น 2 หลอดนะครับ อย่างนี้คือปกตินะครับ ช่างได้ทำการต่อสายกาวเรียบร้อยนะครับ ก็คือ นี่นะครับ 2 หลอดปกตินะครับ ส่วนถ้า ช่างต่อไม่ครบ หรือมีตัวไหนผิดพลาดนะครับ ตัวหลอดไฟ ก็จะติดขึ้นในตำแหน่งต่างๆ เราก็มาอ่านค่าดูนะครับ ว่าเกี่ยวข้องกับตัวไหน และทำการแก้ไขต่อไปนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้ก็สามารถวัดตัวโวลต์ของไฟภายในบ้านได้ด้วยนะครับ ราคาหลักร้อยนะครับ ใช้งานไม่ยาก สามารถหาซื้อมาตรวจเช็คได้ ง่ายๆครับผม